สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตา และความจำเริญจากอัลลอฮ์ทรงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งก็คือความรักต่ออัลลอฮ์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาสำรวจความรักอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นผลผลิตที่งดงามจากความรักที่เรามีต่อพระองค์ นั่นก็คือ ความรักที่แสดงออกผ่านการให้และการแบ่งปัน เราทุกคนล้วนมีความต้องการที่จะได้รับความสุขในชีวิต บางคนตามหาความสุขจากการมีเงินทองมากมาย บางคนตามหาความสุขจากการมีชื่อเสียงเกียรติยศ แต่เคยไหมครับ ที่บางครั้งเราได้ลองให้และแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น แล้วเราก็ค้นพบความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยได้รับมาทั้งหมด เรื่องราวของอะฮฺมัดในวันนี้ จะพาเราไปทำความเข้าใจในเรื่องนี้ครับ หลังจากที่อะฮฺมัดได้กลับไปสู่เส้นทางแห่งศรัทธาอีกครั้ง เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าในหัวใจเหมือนเมื่อก่อน แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ เขาเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่เขาได้รับให้กับคนรอบข้างในชีวิต วันหนึ่ง ขณะที่อะฮฺมัดกำลังเดินอยู่ในตลาด เขาได้เห็นชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างถนน ชายชรามีใบหน้าดูเหนื่อยล้า และดูเหมือนจะไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นเดินต่อไปได้ อามัดไม่ได้ลังเลที่จะเดินเข้าไปหาชายชราคนนั้น เขาซื้อข้าวและน้ำมาให้ชายชรา แล้วยิ้มให้อย่างเป็นมิตร คุณตาครับ คุณตาหิวไหมครับ อามัดถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ชายชราเงยหน้าขึ้นมองอามัดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ แล้วพูดว่า ขอบใจมากนะหนุ่มน้อย อามัดไม่ได้ทำไปเพื่อหวังสิ่งตอบแทน แต่เมื่อได้เห็นรอยยิ้มที่อบอุ่นบนใบหน้าของชายชรา เขากลับรู้สึกว่าหัวใจของเขาได้ถูกเติม เต็มไปด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้รับ แต่คือการให้ที่มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ อามัดกลับไปบ้านด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูก เขารู้แล้วว่าการช่วยเหลือผู้อื่น คือการสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง และในคืนนั้น ขณะที่กำลังอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน อามัดได้เจอกับโองการหนึ่งที่ทำให้เขาเข้าใจในความสำคัญของการให้มากขึ้นไปอีก ความดีงามนั้นไม่ใช่การที่พวกเจ้า ผินหน้าของพวกเจ้าไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก แต่ว่าความดีงามนั้นคือ ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลก และมาลาอิกะห์และคัมภีร์ และบรรดานบี และให้ทรัพย์สินที่ตนรักแก่ญาติที่ใกล้ชิด เด็กกำพร้า คนยากจน ผู้เดินทาง ผู้ขัดสน และผู้ที่เอ่ยขอ และในการไถ่ทาส และผู้ที่ดำรงการละหมาด และผู้ที่ชำระซะกาต อัลกุรอาน ส ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อามัดได้อ่านโองการนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง เขาเข้าใจแล้วว่า การที่เราได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงนั้น ไม่ได้หมายถึงแค่การทำตามพิธีกรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการที่เราได้แสดงความเมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองด้วย การให้ทานหรือซอดะเกาะฮ์คือการแสดงความศรัทธาของเราในทางปฏิบัติ และการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การให้เงินทองหรือสิ่งของเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการให้ความช่วยเหลือ การให้เวลา และการให้รอยยิ้มด้วย อามัดเริ่มใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการมองหาโอกาสที่จะได้ทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เขาไม่ได้ทำเพื่อหวังผลตอบแทน แต่ทำเพราะเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรักและความเมตตาที่อยากจะแบ่งปันให้กับผู้อื่น และทุกครั้งที่เขาได้ให้ เขาก็จะรู้สึกถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยได้รับมาทั้งหมด บทสรุป การให้ที่แท้จริงคือการให้ที่มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ และความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่การได้รับ แต่คือการที่เราได้เป็นผู้ให้ การให้ทานหรือซะดะเกาะฮ์คือการแสดงความศรัทธาของเราในทางปฏิบัติ และในทุกการให้คือการที่เราได้เติมเต็มหัวใจของเราด้วยความสุขและความเมตตา การเดินทางของอามัดจึงสอนให้เราได้เรียนรู้ว่า ชีวิตที่มีความหมายไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย แต่อยู่ที่เราได้ใช้ชีวิตเพื่ออัลลอฮ์และเพื่อการให้ที่ไม่สิ้นสุด